สวัสดีทุกคนนะ วันนี้
ไงเป็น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 ไง
มาอยู่กันใน Green Hell บ้านนรกมหาปลัย part ที่ ห้า แล้วนะครับ
เปิดสตรีมเป็น
น้อยหน้า
สวัสดีครับพี่น้อง
เปิดส
สวัสดีครับคุณมายาวันนี้มาเร็วเหลือเกินนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู
เปิดส่ตรีมวาไรตี้อะไร เงี้ย
Green Hell บ้านนรก part ที่ ห้า แล้วนะครับพรุ่งนี้จะเป็น part สุดท้าย
เออเชิญ
เพราะว่ากูไม่อยากจะสร้างบ้านปลากลัวแห่งความสิ้นหวังนี่อีกแล้ว ขอบคุณคุณมายาที่กดไลค์นะ
ไง
เป็นยังไง
ครับมากับคุณกิซาดานะครับผม ตอนนี้แม่งรายการเลยนะ เกมโชว์ปะเนี่ย
วาไรตี้เกมโชว์ดิ
เอ
เป็นไง
อ
รีบเชิญดิผมรีบสร้าง
เอาเอาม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 าโอ้รีบมารีบมารีบมา
โอไลตี้ตุนป่า
ผมไม่สนหรอกนะว่าคุณจะอยู่ที่ไหนหรือคุณจะทำอะไรตอนเนี้ยผมมีสิ่งที่
ก่อนกบ กบก็โดนขึงด้วย
ลูฟี่ฆ่าจระเข้แล้ว
ผมต้องทำนั่นก็คือการสร้างบ้านต่อไป เชื่อกูจะต้องทำให้สำเร็จ บ้านคือทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านคือวิมาน มันคืออะไรก็ไม่รู้แหละแต่คือ ถ้าคุณไม่สร้างบ้าน คุณก็จะไม่มีวิมาน เพราะคุณไม่มี
ว้าวสเคอร์เดส
สุขเมื่อปล่อยวางความกังวลนะ
ของน้ำหนักเกินมันเก็บกระดูกมาด้วยกระดูกเยอะ
อ๋อ
ไม่ไปที่ไหน
เลอะเทอะเลย
ไม่ทำเรื่องใหญ่ และเราก็ไม่ต้องเร่งร
พี่ฟอร์ดดู พี่ฟอร์ดีจำตอนเราพยายามได้ปะ
บ สวยขอบใจ
พยายาม
เดี๋ยวถ้าเกิดผมทำบ้านหลังนี้เสร็จนะวันอาทิตย์กูจะรีวิวบ้านแล้วก็บอกว่าส่วนนี้เอาไว้ทำอะไรแล้วคุณก็จะเห็นแต่ว่าใครที่ไม่ได้ดูมาตั้งแต่
เฮียอะไรวะเนี่ย มันคือเฮียอะไรก่อน
part แรกนะครับคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าคุณจะคุยกับผมรู้เรื่องใน part สุดท้ายเพราะว่า part สุดท้ายเราจะทำอะไรครับเราจะทำอะไรครับเราจะรีวิวบ้านให้ดูว่าสิ่งที่เราพยายามทั้งหมดนะครับมันไร้ค่า
กูพยายามหากบพิษตั้งแต่ part ที่แล้วตอนนี้แม่งเยอะจนเตะตัดขากูได้
กบพิษนี่
เฮ้ย
กบพิษนี่ฮิวได้ด้วยนะอันนี้กูรู้มา
อืมฮะ
ใช่ แล้วคือแบบ ต้องเป็นอะโคลี่มาก่อนเว้ยถึงจะเป็นกบพีซได้ นี่เป็นไงอันนี้เขาเรียกว่า
เนี่ยนอนเอ้งแม้งอยู่เลยตีไม้อยู่ดีๆแม่งวิ่งตัดหน้าเฉยเลย
มุกอาร์โอ เออเออเมินกูเลยเมินกูทุกคนเลยนะแชทอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงบอกว่าบ้านถือว่าเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารไม่ใช่เพราะว่ามันสำคัญไม่ใช่ว่ามันเพราะอะไรด้วยแชทมึงลองดูดิคือถ้าเกิดมึงพลาดแม้แต่นิดเดียวมึงสามารถตกไปตายได้มึงคิดว่านี่มันโหดกว่าจระเข้ด้วย
เอาหนูเหนื่อยเกินที่จะ
<laughs> บ้าน มีคนตายเพราะการสร้างบ้านมากกว่าโดนจระเข้ตายสิผมจะบอกให้ เพราะว่าตอนนี้สถิตินะครับเรามีคนที่ตายจากการสร้างบ้านเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมดทั้งหมดสี่ครั้งนะฮะแต่คนโดนจระเข้กัดตายมีแค่ครั้งเดียวนั่นก็คือวินถ้าทางจะปรามยากเอาว่า ถ้าทางจะปรามวะไม่เว้ย บ้านแม่งอันตรายกว่าจระเข้อะตอนนี้คิดดูดิ
นอนวะ
ดีนะไม่
ตอนนั้นผมแค่
โอเคต้องใช้ไม้ยาว ก็ไม้สั้น
ไม้ยาวเท่าไหร่นะ
ก็ไม่ยาวเท่าไหร่ไง ก็แสดงว่ามันสั้นใช่ไหม
อ่า
ผมเข้าใจทุกอย่างแล้ว ทำไมยังถึงยังอยู่ที่นี่วะ มันได้ใจที่เจ็บจงเข้มแข็ง
อะไรเนี่ย
จุดฟืนลูกยืนให้ไว้ คนธรรมดาไม่มีสิ่งแค่นั้น
นี่เป็นตัวเสียงหนองหันเลยเหรอ
ไม่เธอไม่ฉันไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พี่ตูด cover cover โอ้สวยเกิน
หมอเป็นอะไรของหมอเนี่ย
เออจริง
นี่เราจะเรียกเขาว่าหมอได้ยังไงเนี่ย ยาวไปเลย อะไรเนี่ย
อ้าว
เอาออกเอาออกเอาออก
ตืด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 
ทำอะไรก็ไม่รู้ออกเลย
ตืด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 
มันเสียขา เดี๋ยวนะเอ้ยอ่า กดรัวๆคลิกรัวๆไม่รอดหรอก ใครเป็นหอบอ่ะใครเป็นลมบ้าหมูปะเนี่ย ใครได้ตามหมอหน่อย
บ่มี
กำเล
อย่าง
เลภาษาใต้แปลว่าดู
มันสมองเราไม่สมิงละเลยตะลึงละเจอ
แปลว่าดู
หักตัวแรกก็ตัวสีเขียวมีไอรอนแมนเข้ามาแต่งเติม
ทางบ้านดีกว่า
เฮ้อ เล่นกันมานานมากแล้วแบบว่ามาคำเดียวแม่งเบรกทุกอย่างแล้วก็แบบว่าไปขำตรงนี้หมดอ่ะมันคืออะไรวะมึงไม่รู้หรอกว่าบ้านนี้แม่งกินเนื้อคน มันต้องเสียสละไปไม่รู้กี่ชีวิตชีวิตแล้วเพื่อที่จะสร้างบ้านหลังเนี้ยไม่หิวตายก็หิวน้ำตายไม่มึงก็โดดเนี่ยเนี่ยเนี่ยตกบันไดแล้วก็ตายเนี่ยเนี่ยมีไม่กี่อย่างบ้านหลังเนี้ยเอาจริงเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยทำแล้ววะเฮ้ย
เตะขอบโต๊ะเดินระวังระวังด้วยนะครับเพราะว่าถ้าตกไปแล้วก็ การที่เราจะได้กินอาหารอาจจะต้องเป็นอาหารแทนนะ ระวังเอาไว้ด้วยนะครับ
เห็นแล้วก็หิวเป็นบ้า
เออ
อยู่ชะมัด
เพราะว่าฉันต้องสั่งอะไรสักอย่างมากิน
สุกแล้วมีความสุขสุดๆไหนลองหัวล้อสิ
ฮ่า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 
อ่า
เดินเดินระวังตกโคตรเสียวมึงตกเลยวินถ้าเกิดมึงตกไปแทนที่จะได้กินอาหารคือมึงกลายเป็นอาหารเลยด้วย
เฮ้ยมันยืนได้
ใช่หรอ
เออมาดูดิลองลองดูดิหันหน้าเข้า เออ
เออว่ะ
ลองหันหลังดูดิ
เฮ้ย
เราไม่เล่นอะไรเอ่ยปะล่ะอะไรเอ่ยปะล่ะ
ได้มาดิหมดอะ
อ่า
เออ
เริ่มเริ่มขอเริ่มมานะขอเริ่มมานะ
เอาเลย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 
ได้
อ่าอะไรเอ่ยมีสี
มด
ยังยัง
แดง <laughs> อะไร
ไส้กรอก
เฮ้ยยัง <laughs> มันรีบ
ยังไม่รีบไป
ต่อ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 
ยังวะ เอ่อสิ่งที่ผมกำลังเห็นตอนนี้คืออะไรครับมีสีแดงมีโคนปลายแหลมแล้วก็เป็นฟูๆนุ่มๆอยู่ตรงปลาย
ขนนก
เป็นคำตอบที่ ที่ ที่ เอาเราแชทพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับแล้วเราก็กลับมากับรายการ Green Hell
แม่งเอ้ยรายการนี้มันโฆษณาเยอะจังวะ
นรกสร้างบ้านใน part ที่ห้านะครับผม
สวย
เป็นคำตอบที่ ที่เอาละครับขอบคุณวินแคปบริษัทค้าหมวกที่ใส่ไส้ในเป็นอ่า อ่าลิตเติ้ลผิว <laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เมื่อไหร่จะได้ก่อไฟ
หมวกมันขนเป็ดเลยนะโอ้โหมันไม่แคบเลย
เออ
ว่าสั้น
ฮะ
ว่าสั้น
คือพี่เอาเป็ดมาติดอย่างนี้เหรอ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
เออ
เป็นคำตอบที่ ที่ เอาละครับขอบคุณกฤษดาทานสปอร์ตด้วยนะครับที่
โอ้ไม่อยากรู้แล้วอ่ะ
ที่เอ่อ
เออไม่อยากรู้แล้วฮะโอ้โห
ไม่อยากรู้แล้วอ่ะ
เออไม่อยากเราอ่ะ ไปรายการอื่นดีกว่าเรา
เราเป็นแบบว่า
ส่งเร็วส่งแรงส่งทันใจนะครับต้องกฤษดาทานสปอร์ตนะครับแม้ว่าคุณจะอยู่ในห้องนอนรถบรรทุกก็จะเข้าไปในห้องนอนคุณเพื่อส่งของนะครับ
โอ้ชี
โอชี่
ชีต
เป็นคำตอบที่
ฮะ
ที
ยังเล่นอยู่อีก่เหรอ
เขียนว่า
ที่
ยังอยู่อีกเหรอ
ขอบคุณร้านป่องซาวด้วยนะครับไว้ใจได้เลยนะครับป่องซาวซาวนะครับผม
เอาอย่าขายหมดละ
อะไรนะ
ร้านโทรศัพท์นะครับผมบริการทุกระดับประทับใจนะครับโทรศัพท์เสียซ่อมอะไรซื้อใหม่อย่างเดียวนะครับ
นัวนัวหมดละ ใครเอาเนื้อมาวางอ่ะ
อ้าววางไม่ได้เหรอ
วางนะครับคุณโต๊ะครับ
เป็นคำตอบที่
รายการนี้ยังไม่ปิดเดิมวะ
ถามคำถามเดียวแต่สปอนเข้าเป็นล้านมาเหอะ เป็นคำตอบที่
ปิดไปแล้ว
เป็นคำตอบที่
โหนี่ก็ผ่านมาสามวันแล้วนะ
เอาละครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณช่อง
บอกแล้วเจอกันอาทิตย์หน้า
TheMang Wannabe ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นช่อง
วันที่ โอ้ โคตรหน่วย่
ที เป็นช่องที่ทำรายการเกี่ยวกับวาไรตี้โชว์แล้วก็เกี่ยวกับการถามคำถามนะครับบริการทุกระดับประทับใจนะครับผมช่องนี้ไม่มีนะครับผมมีคำถามมากมายแต่ว่าคำตอบมันไปหาเอาเองกันนะครับ
ถามอย่างเดียวไม่มีคำตอบ
เกมถามคำถามนี่เป็นไงชื่อรายการโคตรน่าดูไอ้สัตว์แต่ไม่ยอมตอบ
อืม
อืมเกมถามคำถามแต่คำตอบไม่มีนะครับ
เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาสู่รายการ
ใครถามวะ
คำถามชิงชิงเชียงฮานชีเชียงชาเชียงโชกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้โห ขนาดจะเข้ารายการนาฬิกาคิดว่าไง
และตอนนี้ก็ขอบอกเลยว่าเป็นคำถามจากผู้ท้าชิงที่ชื่อไอ้จีดนะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะรัดตัวแบบว่า สูตรแบบ
ฉันพร้อมจะถามแล้วค่ะ
ตรูกันเลยทีเดียวนะครับผมรู้สึกตื่นเต้นกับคำตอบมากใช่นะครับห้องส่งคนดูมาก็เป็นอย่างนี้นะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าทุกคนก็ต้องตกตาตกใจอะไร
ฉันอยากถามแล้วค่ะ
อะไรนะ
อยากถามแล้วค่ะ
ไอ้คำตอบเท่
ยังอีกเหรอ
เท่ เท่ผิดครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าสิ่งที่ผมกำลังนึกอยู่ไม่ใช่ขนนกครับแต่เป็นขนนกสองอันต่างหาก โอ้เสียใจนะครับอดรางวัลเงินล้าน แม่งเลยอยากร่วมรายการเฉย
กูเริ่มไม่อยากได้
เสียใจด้วยจริงๆนะครับโห
กูเริ่มไม่อยากได้เงินรางวัลแล้ว
รางวัลเงิน
อ่ะเปลี่ยนรายการ
กูอยากได้เลือก
ล้าน
ดีกว่า
พิธีกรว่ะ
เสียใจเปลี่ยนรายการเปลี่ยนรายการเหรอรายการเราเพิ่งถามได้คำถามเดียวนะ
ไปดูการดีกว่า
กูอยากได้เลือกพิธีกรว่ะคิดว่าไง
เออคำถามเดียวหมดไปสิบปีแล้ว
เออ
โอ้โทษโทษทีโทษทีพอดีว่าช่วงนี้สปอนมันเข้าเยอะไปหน่อย เอาเอาสนุกขนาดเลยเหรอ
ผมจะนอนแล้วว่ะ
คือมันมันขนาดนั้นเลยเพื่อน
ดูจบแล้วก็ขอไปไหว้วานให้กดไลค์ subscribe หน่อยละกันนะถ้าชอบกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปเลยทิ้งคอมเมนต์ไว้สักนิดหนึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเอาแล้วขอตัวละ